ระบบโปรโมชั่นของร้านมี สอง ส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนคูปองและของรางวัล เปิดใช้ระบบโปรโมชั่น เมื่อเปิดสมาชิกจะได้รับคะแนนสะสม สิบ บาทเท่ากับ หนึ่ง คะแนน ทันทีหลังใช้บริการ ข้อควรระวัง หากสร้างโปรโมชั่นแต่ไม่เปิดใช้งาน คะแนนจะไม่ถูกนับ วิธีสร้างคูปองและของรางวัล คลิก สร้างรางวัล และเลือกประเภทที่ต้องการ ตั้งชื่อคูปอง เช่น ส่วนลดซักอบ หนึ่งร้อย บาท รหัสคูปองสามารถกำหนดเองหรือกดสุ่มรหัสคูปองได้ กำหนดจำนวนเงินส่วนลดและอัตราการแลกเปลี่ยน รวมถึงจำนวนคูปอง หากต้องการใช้ต่อเนื่อง สามารถติ๊กเลือก ไม่จำกัดจำนวนคูปอง ระบุวันที่ต้องการแลกของคูปอง เงื่อนไขการใช้งานคูปอง เลือกเครื่องที่ต้องการใช้คูปอง ระบุวันที่ต้องการใช้คูปอง หากต้องการกำหนดวันใช้งานเฉพาะ สามารถเลือกกำหนดวันที่ใช้งานได้ เงื่อนไขคูปอง ตั้งค่าการใช้คูปองร่วมกับโปรโมชั่น หรือระบบจัดอันดับแรงค์หากต้องการจำกัดสิทธิ์เช่น หนึ่ง ครั้งต่อลูกค้า ให้เลือกตั้งค่าตามต้องการ พร้อมเปิดหรือปิดการใช้งานคูปอง ต่อมาอัปโหลดรูปภาพคูปองโดยกดอัปโหลด ระบบแสดงตัวอย่างคูปองให้ตรวจสอบ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย กดสร้างรายการเพื่อบันทึกและเปิดใช้งานคูปองทันที ต่อมาการสร้างรางวัล กรอกชื่อของรางวัล กำหนดอัตราการแลกเปลี่ยน และจำนวนของรางวัล หรือเลือกใช้ได้ไม่จำกัดจำนวน ระบุวันที่ต้องการแลกของรางวัล และอัปโหลดรูปภาพของรางวัล ระบบจะแสดงตัวอย่างภาพก่อนบันทึก เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้ว กดสร้างรายการเพื่อบันทึก ของรางวัลจะถูกเพิ่มในโปรโมชั่น สามารถแก้ไขหรือเปิดปิดการใช้งานได้ตามต้องการ และสามารถเพิ่มของรางวัลได้มากกว่าหนึ่งรายการ ส่วนข่าวโฆษณา ระบบมีพื้นที่สำหรับสร้างและจัดการโฆษณาหรือแจ้งข่าวสารให้กับลูกค้า วิธีใช้งาน กดปุ่มสร้างโฆษณา ระบบแสดงฟอร์มให้กรอกรายละเอียด เพิ่มรูปที่ต้องการโฆษณา หัวข้อเช่น โปรโมชั่น สิบ ฟรี หนึ่ง กรอกรายละเอียดข้อมูลที่ต้องการโฆษณากำหนดวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุด กำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้เห็นโฆษณา ติ๊กเลือกเผยแพร่โฆษณา ค่าบริการโฆษณาในตอนนี้นะคะฟรี กดปุ่มดำเนินการต่อ เพื่อบันทึกและเผยแพร่ ระบบแสดงโฆษณาบน WatchPay App